ช่วงนี้ รัฐบาลพวกนายกนะ รัฐบาลใหม่ เขาเจ้ากำลังประกาศอยู่ อายุ 50 ได้เงินหมื่น 50 ก็ได้เงินหมื่นเด้อ 50 ปีขึ้น 60 ปีก็ได้เงินหมื่นเลย เขาเจ้ากำลังประชุมกันอยู่ ข่าวนะ ข่าวดังอยู่ ข่าวอยู่แล้ว แต่พวกกันคือบ่ได้ว่า บ่เห็นข่าว อายุ 20 ถึง 40 ปี สงสัยเอาไว้ก่อน เอาแต่พวกกันเฒ่าๆ ก่อนนะ อายุ 50 ปีขึ้น 60 ปีจั่งซี้นะ รัฐบาลแจกเงิน แจกเงินหมื่น นี่ว่าประชุมมื้อนี้เด้อ วันที่ 19 พฤศจิกายนประชุม 9 พฤศจิกายน ประชุมมื้อนี้ คันประชุมแล้วก็พู้นแหล้ว ธันวา รู้ผล ธันวาวันที่ 10 พู้นแหล้ว 10 วันที่ 20 20 จั่งรู้ผลนะ คันสิแจกก็แจกพู้นแหล้ว กุมภา ปีใหม่พู้น หลังปีใหม่ กุมภาหลังปีใหม่ แจก เงินหมื่นนั่นก็สิเบิดแล้วแหละ แจกเป็นแสนโลดก็บ่ว่า เอาทีเดียวเลยนะ แจกเป็นแสนทีเดียวเลย ผู้ละแสนสองแสนเลยนะ มันจั่งบ่ไปเอาดู๋นะ คนก็จั่งบ่แตกโคบๆ นะ ให้เขาเจ้าไปเฮ็ดแนวอื่น แจกเป็นแสนเลย 4-5 แสนจั่งซี้ โอ้ 4-5 แสน แสนหนึ่ง จักแสนหนึ่ง 2 แสน แจกทีเดียวโลด อันนี้ยังแจกนำหมื่น โอ้ย มันบ่พอใช้ แจกหมื่นเดียวจักสิไปซื้อหยัง ไปไสก็บ่ได้นะ ไปเฮ็ดงานประเทศนอกก็บ่ได้ ไปประเทศนอกมันเบิดได้ มันเบิดเป็นแสน ค่าไปมันแสนสองแสนสามนะ ค่านั่นก็ 60,000 แล้ว เสียค่านั่น 60,000 ค่าอยู่ค่ากินอีก ค่าเครื่องบินอีก ของอยู่นำเจ้าของอีก ป๊าด แสนกว่า 120,000 130,000 แจกละหมื่น มันก็บ่ไปไสบ่ได้แล้ว <laughs> ส่ำบ่แจก แจกเป็นแสนโลด ว่ามันทุกข์เด้ มันจนหลาย ไทยแลนด์มันจน แจกเป็นแสน